ความงาม ชื่อเสียง ความนิยม และความสำเร็จประดับประดาโลกแห่งการมองเห็นของเรา แต่เมื่อดำดิ่งลงสู่เบื้องลึกของชีวิต เราดำรงอยู่ทุกวันด้วยความกลัว ความไม่พอใจ ความแค้น และความโกรธ ความเป็นจริงอันโหดร้ายคือชีวิตแตกสลายเมื่อชีวิตที่น่าสงสารถูกละทิ้ง ชีวิตแตกสลายเมื่อข้อบกพร่องกลายเป็นจุดสำคัญของการตำหนิ เมื่อความล้มเหลวในชีวิตเผชิญกับการขาดการยอมรับ และชีวิตดูเหมือนแก้ไขไม่ได้ อย่างไรก็ตาม มีผู้พยายามค้นหาชีวิตที่ยิ่งวุ่นวาย และยื่นมือช่วยเหลือเพื่อการฟื้นฟู ผมรับการยอมรับตนเอง และวางจิตวิญญาณของคุณต่อพระพักตร์พระเยซู พระองค์ทรงมีอำนาจที่จะซ่อมแซมชิ้นส่วนที่พังทลาย และปลดปล่อยคุณ อิสรภาพนี้คือความงดงามของชีวิต ส่งข้อความหาเราเพื่อค้นหาความสงบยอมรับความแตกหัก